หน่อยมันมีรายงานด่วนเข้ามาว่าเจอศพผู้หญิงตายปริศนาในห้องพักก่อนพบว่าเป็นศพเนี่ยมีผู้ชายมากหน้าหลายตาเข้าออกห้องนี้อยู่พอสมควรฮะเจออีกทีคนตายเนี่ยนะฮะคือยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ผู้ตายเป็นคนที่รักสนุกชอบดูหมอลำชอบสังสรรค์
อืม
แล้วก็จะรู้จักกับคนมากหน้าหลายตาแต่ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เธอตายสี่โมงครึ่งช่วงเย็นตำรวจสภ.ศรีสงครามรับแจ้งว่ามีคนตายที่รีสอร์ทห้องหนึ่งรีสอร์ทแห่งหนึ่งเป็นแบบห้องเช่ารายวันนะครับวันละสามร้อยก็ไปตรวจสอบครับที่จังหวัดนครพนม ภายในห้องพักพบศพผู้หญิงนอนตะแคง ตะแคงซ้ายนะครับหน้าคว่ำอยู่บนที่นอนท่อนร่างเปลือยเปล่าปลายเตียงพบอุปกรณ์เสพยาบ้าบนโต๊ะข้างเตียงมียาบ้าวางอยู่สามเม็ดก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ตรวจรอบๆห้องทั้งภายในห้องนอกห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไปเจอจักรยานหนึ่งคันจอดอยู่ครับ เบื้องต้นตรวจสอบแล้วคาดว่าตายมาไม่น้อยกว่าหกชั่วโมง ทราบชื่อว่าผู้ตายชื่อนางสาวกิ๊กบ้านอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากรีสอร์ท พบว่าก่อนที่จะมีคนมาเจอศพเนี่ย ก็จะมีคนเข้าออกห้องพักของผู้ตายเนี่ยหลายคนก็อยู่ระหว่างตามตัวคนกลุ่มดังกล่าวซึ่งก็จะมีเพื่อนผู้ชายด้วยมาให้ปากคำป๊อกแป๊กภูบดินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่เลยครับรีสอร์ทจุดที่เกิดเหตุที่พบศพอย่างที่บอกว่าเป็นห้องเช่าแบบรายวันก็มีให้เช่าวันละสามร้อยครับ ทำความสะอาดหมดแล้วรีสอร์ทแห่งนี้อยู่ห่างจากโรงพักศรีสงครามประมาณสองกิโลเมตร ป้าสร้อยชื่อสมมุตินะฮะคนดูแลรีสอร์ทเล่าให้กับทีมข่าวฟังบอก คือจริงๆคนแถวนี้รู้หมดแหละว่าผู้ตายชื่อเสียงเรียงนามชื่อว่าอะไร เราก็เรียกกันว่ากิ๊กกันละกัน นางสาวกิ๊กหรือว่ากิ๊กเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดเป็นลูกค้าที่เคยมาใช้บริการสัก สองสาม ครั้งแล้วล่ะ ล่าสุดที่มาคือตีสองของวันที่ยี่สิบพฤศจิกาที่ผ่านมา เขามายังไงอะป้า นั่งมอเตอร์ไซค์มามาพร้อมผู้ชายสองคนก็ดูปกติไม่มีอะไรผิดสังเกต จนเข้าสู่วันใหม่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา กิ๊กเนี่ยก็คือคนตายเดินมาขอบุหรี่กับลูกเขยป้า เอาไปสูบแล้วบอกว่าเดี๋ยวอยู่ต่ออีกคืนนึงระหว่างที่กิ๊กอยู่ที่ห้องก็จะมีคนเข้าเข้าออกออกอยู่ตลอดมีทั้งมอเตอร์ไซค์มาบ้างอะไรบ้าง ล่าสุดเป็นจักรยาน พอเข้าวันที่ยี่สิบสอง สิบโมงลูกเขยก็ไปถามจะอยู่ต่อไหมเงียบไม่มีใครตอบส่องกระจกส่องเข้าไปดู เห็นผู้หญิงนอนอยู่ก็เลยไม่อยากรบกวนสงสัยเพลียหรือเปล่าอาจจะต้องการพักผ่อน อีกหนึ่งชั่วโมงให้หลังฮะสิบเอ็ดโมงคราวนี้ให้ลูกสาวไปเคาะห้องให้ลูกให้ลูกสาวไปเอาผู้หญิงไปดีกว่าเพราะเมื่อกี้ผู้ชายไปถ้าเกิดว่าบุ่มบ่ามเข้าไปเดี๋ยวมีปัญหาอีกอ่ะเอาผู้หญิงไปจะได้ไปคุยไปสอบถามเผื่อว่าต้องเป็นต้องเปิดห้องอะไรเข้าไปถามก็ยังเงียบสงสัยเมาหรือเปล่าโอ้สงสัยแห้งละอ่ะไม่เป็นไร ตกเย็นฮะ นี่ก็เลยเวลาเช็คเอาท์แล้วนะปกติเขาเช็คเอาท์ประมาณไม่เกินเที่ยงใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเลยเวลาไปก็อาจจะต้องจองเพิ่มจ่ายเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนี่เข้าสู่ช่วงเย็นสี่โมงเย็นแล้วอะ
ค่ะ
ไปเองเลยฮะป้าสร้อยไปเองเลย ไม่ตอบอีกฮะเรียกแล้วก็ไม่ตอบเลยเอากุญแจสำรองไขเข้าไปพอไปจับตัวดูตอนแรกนึกว่าแค่หลับที่ไหนได้โอ้โหตัวแข็งแล้วอะ ตายฮะเลยรีบแจ้งตำรวจแล้วตกใจมาก ป้าสร้อยบอกไม่แน่ใจว่าคนที่มาที่ห้องพักเนี้ยเข้าเข้าออกออกเนี่ย เขามาทำอะไรกันจะมามั่วสุมอะไรกันไหมไม่แน่ใจก็อยากให้คุณตำรวจตรวจสอบส่วนผู้ชายที่มาด้วยกันก็ไม่รู้ว่าออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนหรือว่าเข้ามากันกี่คนลองฟังป้าสร้อยคนดูแลรีสอร์ทเล่าเพิ่มเติมฮะ
เลาบ่หายใจแล้ว
แล้วผู้ชายออกไปตอนใดแม่ มีไผรู้บ่
บ่รู้
บ่รู้เลย
ค่ะ บ่รู้เลย
ถามลูกเขยได้เห็นบ่มอเตอร์ไซค์ขับออกจั่งซี้
ลูกเขยก็บ่รู้เลยว่าเขาออกไปตอนใด เพราะซั้นว่า
อืมแต่ว่าได้จ่ายเงินคืนแรกแล้วแม่นบ่ครับ
จ้ะ
อืม แล้วทีนี้บัด
จ่ายเงินแล้ว
ขณะที่อาสาสมัครกู้ภัยศรีสัตนนครพนมนะครับนายจักรินทร์เฉลยโสดครับ อาสาสมัครกู้ภัยศรีสัตนนครพนมจุดศรีสงครามเนี่ยนะฮะบอกว่า ตอนไปร่วมเก็บศพสภาพศพเปลือยท่อนล่างขาข้างซ้ายพันผ้าก๊อซเอาไว้คาดว่าตายมาไม่นานก็ไม่เจอร่องรอยถูกทำร้ายข้าวของภายในรีสอร์ทเนี่ยไม่ได้กระจัดกระจาย บริเวณหัวเตียงมีข้าวกล่องวางอยู่ที่โต๊ะสองกล่องยังไม่ได้เปิดกินนะฮะแล้วมีอุปกรณ์การเสพยาหลายชนิด ก่อนที่พี่สาวคนตายจะมายืนยันว่านี่เป็นญาติและให้ข้อมูลว่าขาข้างซ้ายของผู้ตายมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทซีกซ้ายขยับไม่ได้และมีโรคประจำตัวร่วมด้วยนี่คือข้อมูลจากอาสาสมัครกู้ภัยศรีสัตตนครพนมจุดศรีสงครามนายจักรินนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่บ้านของผู้ตายก็มีการจัดเตรียมงานศพแล้วครับ มีญาติผู้ตายมาแสดงความเสียใจบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ร่างของผู้ตายนำไปชันสูตรที่โรงพยาบาลขอนแก่นและคาดว่าน่าจะส่งกลับมาที่บ้านประกอบพิธีทางศาสนาเย็นๆวันนี้ค่ำๆเนี่ยแหละฮะ แม่ผู้ตายครับนางรวมวัยห้าสิบแปดบอกว่า กิ๊กเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้อง กิ๊กมีนิสัยรักสนุก ชอบหมอลำ ชอบเฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครแต่ยอมรับว่ามีความไปข้องเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด คือเสพยาจัดๆแม่บอกแม่เตือนจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็ก็เหมือนเดิมแม่บอกนะฮะ หลังๆมามีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบประสาทคือเป็นอัมพาตซีกซ้ายแต่ชอบไปนอกบ้านกับเพื่อนกับฝูงโดยเฉพาะ ขี่มอเตอร์ไซค์คนจะขี่มารับหายไปนานสุดก็ สองสาม วันแล้วก็กลับมาก็กลายเป็นเรื่องปกติของลูกสาวเวลาเพื่อนมารับออกไปทีก็ สองสาม วันแล้วก็กลับมาแต่ว่ารอบนี้ผิดปกติ แม่ติดใจการตายไหมอ่ะ ไม่ติดใจสาเหตุการตายเพราะลูกสาวป่วยเป็นโรคหัวใจพาไปหาหมอได้ยาหมอมากินก็ไม่ยอมกินและเป็นไปได้ว่าอาจจะเสพยาเกินขนาดหรือเปล่า ส่วนบรรดาเพื่อนชายของลูกสาวเนี่ยไม่แจ้งไม่บอกทั้งๆที่ลูกสาวแม่ตายอยู่ที่รีสอร์ทเนี่ยอันนี้ก็ให้เป็นหน้าที่คุณตำรวจเขาดำเนินการไปก็แล้วกัน
อันลูกสาวเนี่ยเคยมีเกี่ยวส่วนกับยาเสพติดอิหยัง
เกี่ยว มักแท้ๆ
แม่เคยเตือนบ่
เตือนด่าป้อยอย่างไรมันก็บ่ได้ฟัง ถามเพื่อนเด
บอกจั่งใดก็บ่ฟัง
บ่ฟัง
ก็เลยเลยต้องปล่อยเลยตามเลย
ปล่อยไปมากับมาบ่มาน่ะก็แล้วไปบ่ได้สงสัยไผเพราะว่าลูกนี่ เราเป็นโรคหัวใจ
ครับ
อืม
มีโรคประจำตัว
จะมีโรคประจำตัวเพิ่น
ครับ
หัวใจโตเส้นเลือดตีบ น้ำท่วมปอดสินะ
คือ
เราบ่ติดใจเอาอย่างค่ะถึงเราบ่บ่บ่ไปหาหมอทั้งเราบ่ไปหาหมอทั้งเราบ่กินยานี่นะบ่ได้ติดใจของไผเลยอันนี้
แล้วเขาไปเขาชอบไปเที่ยวเหรอ
จ้าหมู่พาไปก็ไปจังซี่โทรหากันค่ำมาโทรเอากันไปจังซี่นะไปเที่ยว
แม้กระทั่งว่า
แม่บอกแบบนี้นะฮะในทางคดีครับตำรวจโรงพักศรีสงครามบอกว่าผลชันสูตรออกมาแล้วเบื้องต้นมิ้นและคุณผู้ชม สาเหตุการตายเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันก็สอดคล้องกับข้อมูลของญาติที่บอกว่าผู้ตายป่วยเป็นโรคหัวใจและอาจจะใช้สารเสพติดเกินขนาดทำให้หัวใจหยุดเต้นครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับทีนี้ส่วนเพื่อนผู้ชายที่เดินทางมาพร้อมกับผู้ตายเนี่ยตำรวจรู้ตัวละอยู่ระหว่างติดตามตัวเพื่อมาให้ปากคำเพิ่มเติมและอาจจะแจ้งดำเนินคดีเรื่องยาเสพติด รวมถึงตำรวจไม่ปล่อยผ่านครับเอามาจากไหนอะ หยูกยาเหล่านี้ ต้องย้อนกลับไปที่ต้นทางที่มาของยาเสพติดทั้งหลายทั้งมวลเดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือมีคำชี้แจงเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ